สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาถักดอกกุหลาบนะคะ เป็นเทคนิคการพันทีหลังนะคะ ถักก่อนแล้วค่อยพัน ทางซ้ายมือจะจะถักจากไหมซัมเมอร์ค่ะ ค่ะ ส่วนสีขาวทางขวามือจะถักจากไหมพรมธรรมดาค่ะ ค่ะ ไปดูไหมกันค่ะว่าวันนี้ใช้ไหมอะไรนะคะ ค่ะ วันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์ยี่ห้อวีนัสนะคะ เบอร์ยี่สิบค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนเข็มใช้เข็มเบอร์หนึ่งถึง หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ เพราะว่าด้ายมันเส้นเล็กนะคะ ก็เลยใช้เข็มเบอร์เล็กหน่อย ค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ขึ้นโซ่ไว้ แปดสิบ โซ่นะคะ ความยาว แปดสิบ โซ่ ค่ะ หลังจากได้ แปดสิบ โซ่แล้วเราก็พันปลายเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็นับย้อนไปในหลักที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ถักลงไปในหลักที่สี่นะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ให้นับเอาเวลาถักนะคะ ถักลงไปเลยค่ะในหลักที่สี่ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ค่ะ มันก็จะมีร่องมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ถัก F ลงไปในหลักที่สี่นะคะ นับไปสี่ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เสร็จแล้วก็ถัก F ลงไปในหลักเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ถัก F ไปในหลักที่สี่ นับไปสี่ช่องค่ะ ค่ะ ต่อไปก็โซ่สามค่ะ สลับกันไปนะคะ โซ่หนึ่งกับโซ่สาม ค่ะ พอโซ่สามแล้วเราก็ถักลงไปในหลักเดิมค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาสุดแถวแล้วนะคะ ค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ถักไปในหลักที่สี่ค่ะ นับไป สี่ช่องค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไป ค่ะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่สาม ค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปในหลักเดิมค่ะ ค่ะ ต่อไปก็แถวสองค่ะ ขึ้นโซ่สาม ค่ะ ขึ้นโซ่สามเสร็จแล้วก็พลิก พลิกเสร็จแล้วเราก็จะถักลงไปใน ในรูใหญ่ๆเนี่ยนะคะ สองครั้งก่อนค่ะ ถักลงไปสองครั้งบวกโซ่ด้วยก็จะเป็นสามนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สาม สาม แต่ละถักลงไปในรูเดิมเหมือนกันค่ะ อีกสามครั้ง ถัก F ลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นฝั่งละสามหลักสามหลักนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีโซ่ โซ่สามหลักขั้นเอาไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก X ติดลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องถัดไปค่ะ ถัก X นะคะ ถัก X ติดลงไปเลยค่ะ ค่ะ ถัก X ติด ไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะถัก F นะคะ ลงในร่องถัด ร่องถัดไปค่ะ ค่ะ มันก็จะเหมือนกับอันแรกนะคะ ค่ะ ลงไปเลย สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สามโซ่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลง F อีกสามครั้งในในรูเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก X ค่ะ ถัก X ติดลงไป แล้วก็ ร่องต่อไปเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนที่ผ่านมานะคะ แล้วเราเราก็ถักไปให้สุดเลยค่ะ ถักไปให้สุดแถวนะคะ ค่ะ อันนี้จะท้ายสุดของแถวที่สองแล้วนะคะ เราก็ถัก X ติดลงไปใน ในรูต่อไปค่ะ ถัก X ติดลงไป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถัก F ในรูเนี้ยค่ะ ในรู ต่อไปเนี่ยค่ะ ถัก F สามครั้ง ข้างด้วยโซ่สาม แล้วก็ถัก F อีกสาม สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สาม ค่ะ แล้วถัก F ลงไปอีกสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ นี้ก็จะจบแถวที่สองนะคะ ค่ะ แล้วเราจะถัก F ลงไปในร่องนี้ สิบสอง ครั้งค่ะ ค่ะ ถักลงไปค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ หลังจากที่ถัก สิบสอง ครั้งแล้วเราก็จะถัก X นะคะ ถัก X ติดลงไปกับตรงโคนนี่เลยค่ะ ตรงนี้เลย ค่ะ ถักลงไปเลยค่ะ ถัก X หนึ่งครั้ง ค่ะ ต่อไปก็จะถัก F อีก สิบสอง ครั้งในร่องนี้นะคะ ค่ะ ก็ถักไป สิบสอง ครั้งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก X ติดลงไปตรงโคนนี้หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ถัก X ติดลงไป ค่ะ ต่อไป ต่อไปก็ถัก F อีก สิบสอง ครั้ง แล้วก็ถัก X ติดลงไป ถัก F สิบสอง ครั้ง ก็สลับกันไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะถักจนสุดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะสุดแล้วนะคะ ก็จะเสร็จ เสร็จแถวที่สามค่ะ แล้วก็ล็อกชิ้นงานเลยค่ะ ถักลอดห่วงไปเลย ถักลอดห่วงเก็บงานเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเว้น เราก็จะ ถักอีกทีนึง ค่ะ แล้วก็เก็บปลายเชือกไว้ยาวๆหน่อยค่ะ เอาไว้สำหรับสอยติดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ดึง ดึงให้สุดเลย ค่ะ ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันจะโค้งๆ ค่ะ แล้วก็เอามาม้วนค่ะ เอามาม้วนเป็นวงกลม ม้วนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ม้วนไป ค่อยๆม้วนนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสอยติด ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นดอกกุหลาบ นะคะ เอาไปติดชิ้นงานได้ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ